สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก นะครับพร้อมทั้ง ทีมงานสิงห์บรรทุก ทุกๆท่านเลยนะครับ ผมช่างนึกร้อยเอ็ดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถ บรรทุก รถหกล้อ ทุกชนิดนะครับ สำหรับพิกัดอู่เฮานะครับ สำหรับพิกัดอู่เฮา อู่เฮาตั้งอยู่ ถนนปัทมานนท์นะครับสายสองหนึ่งสี่ บ้านหนองต่อนะครับอำเภอจตุรพักษ์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับออกจาก อำเภอ จตุรพักษ์พิมานมาทางอำเภอเกษตรวิสัยนะครับสี่กิโลเมตรอยู่ฝั่งขวามือ ติดถนนใหญ่เลยนะครับหาง่ายกันง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมสิพา ทุกท่านนะครับมาชมรถที่เก็บงานเสร็จแล้วนะครับจากทาง อู่เฮานะครับ งามๆสวยๆกันเลยนะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ สำหรับรถตัวนี้นะครับรถตัวนี้เป็น NQR หนึ่งร้อยห้าสิบแรงนะครับ NQR หนึ่งร้อยห้าสิบแรง ปีจดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด NQR หนึ่งร้อยห้าสิบแรง เทอร์โบ Power Air กระบะเหล็ก ขึ้นไหมคอกเหล็กขึ้นไหม ยาว ห้าเมตรห้าสิบนะครับสำหรับรถตัวนี้ยาวห้าเมตรห้าสิบ สำหรับรถตัวนี้นะครับรถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ สี่แสน หกหมื่น บาทนะครับ สี่แสนหกหมื่น บาท สำหรับรถตัวนี้นะครับ ยอดจัดไฟแนนซ์นะครับยอดจัดไฟแนนซ์ ได้ สามแสนถึง สามแสนห้าหมื่น นะครับขึ้นอยู่กับ เครดิตของท่านลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปชมรายละเอียด โดยร่วมกันของรถคันนี้นะครับ ตึ๊บ เริ่มจากภายในก่อนนะครับ เริ่มจากภายใน นี่คือสภาพภายในนะครับนี่คือสภาพภายในของรถคันนี้นะครับ นี่คือสภาพภายในนะครับ ภายในก็ตามสภาพนี้เลยโอ้แดดออกแล้วฝนตกแดดออกนะครับฝนเริ่มสีลิ่นแต่ว่าแดดหนึ่งบอกนี่คือสภาพภายในนะครับนี่คือสภาพภายในของรถคันนี้นะครับ นี่คือสภาพภายในนะครับ นี่คือสภาพภายในมาเบิ่งในเรื่องในส่วนของคัสซี่กัน นะครับมาเบิ่งในเรื่องของคัสซี่กัน คัสซี่งามตลอดเส้นเลยนะครับ คัสซี่สวยตลอดเส้น คัสซี่งามตลอดเส้นเลยยังบ่ทันได้ดามหลังนะครับยังบ่ทันได้ดามหลัง เป็นยางเรเดียนทั้งหกเส้นนะครับเป็นยางเรเดียนทั้งหกเส้นสภาพ อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วน ของยางนะครับ นี่คือส่วนของคัสซี่นะครับยังบ่ทันได้ดามหลังเลยนะครับ ยังบ่ทันได้ดามหลังบ่มีผุบ่มีบวมนะครับบ่มีผุบ่มีบวม นี่นะครับคือสภาพของคัสซี สวยๆกันเลยนะครับ กระบะนะครับเป็นกระบะไม้เป็นกระบะพื้นไม้นะครับแผ่นข่างเหล็กคอกเหล็กขึ้นไม้นะครับ ขึ้นไม้เลยนะครับจากข้างอูเฮานะครับ นี่นะครับคือสภาพของคัสซี นี่นะครับนี่คือสภาพของคัสซี คัสซีงามตลอดเส้นเลยนะครับ คัสซีสวยตลอดเส้นนะครับ คัสซีงามตลอดเส้นเลย นี่คือสภาพภายในนะครับ คัสซีงามๆกระบะงามๆนะครับ นี่ก็เป็นสภาพของภายในนะครับภายในกับสภาพนี้เลยนะครับ ภายในกับสภาพนี้เลยรถคันนี้เหลือติดแอร์นะครับเหลือเหลือเหลือติดแอร์อยู่ แอร์ยังบ่ทันได้ไปติดนะครับแต่สิติดให้อยู่นะครับในราคานี้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเครื่องกันนะครับ มาดูเครื่องกัน เครื่องดีนะครับเครื่องดีแห่งปานเดือนหานะครับ เครื่องดีๆแห่งปานเดือนหาน็อตยังว่าท่านได้เคยขยับเลย นะครับ เครื่องดีแห่งปานเดือนหาน็อตยังว่าท่านได้เคยขยับเลยนะครับ นี่นี่คือสภาพของเครื่องนะครับ ผ่ากันความร้อน ก็ยังอยู่ครบอยู่นะครับยังบ่ท่านได้เคยถือแกะนะครับ ยังบ่ท่านได้เคยถือแกะเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ มาฟังเสียงเครื่องกัน อยู่ผู้เดียวก็ ลำบากเนี่ยนะครับใจเย็นๆนะครับ เหลือติดแอร์นะครับแอร์ก็ยังบ่ทันได้ติด โอ้แห้งคัก แห้งคักเลยนะครับสำหรับเครื่อง เบิ่งหัวน็อตนะครับหัวน็อตยังบ่ทันได้ถือ การขันมาเลยนะครับยังบ่ทันได้ถือประแจเลยนะครับ แห้ง นี่คือสภาพของเครื่องนะครับ เทอร์โบ power นะครับ เราก็เหลือติดแอร์นะครับเดี๋ยวจะติดแอร์ให้นะครับ เครื่องดีนะครับ บ่ดันเรากับบ่อายนะครับบ่ดันบ่อายรถคันนี้ขับมาจากภูเก็ตเลยนะครับ ขับมาจากภูเก็ตถึงร้อยเอ็ดเลยนะครับ เครื่องดีๆนะครับบ่ดันเรากับบ่อายนะครับ เครื่องดีๆแห่งปานเดือนหานะครับ เอาไปใส่เอาไปบรรทุกให้จุใจกันไปเลยนะครับยาวๆใหญ่ๆทั้งใหญ่ทั้งยาว นี่เอาไปใส่กันยาวๆนะครับ เอาไปใช้กันยาวๆ ทั้งใหญ่ทั้งยาวขนได้เยอะนะครับ นี่คือสภาพโดยรวมของรถคันนี้นะครับ นี่คือสภาพโดยรวมของรถคันนี้นะครับ เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบแรง ปีสี่แปดนะครับยาวห้าเมตรห้าสิบ เทอร์โบ power แอร์นะครับ สี่แสนหกหมื่นบาทนะครับ สี่แสนหกหมื่นบาท ยอดจัดไฟแนนซ์ขึ้นอยู่กับเครดิตทางของท่านลูกค้านะครับได้ประมาณ สามแสน ถึง สามแสนห้าหมื่น ถ้าเครดิตดีอาจจะถึง สี่แสน นะครับ ถ้าท่านลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ เป็นเบอร์โทรพร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ของผมนะครับ กะฝากไว้น้ำเนี่ยนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับบ่ว่าที่เป็นทาง Facebook นะครับช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ทาง เพจ ช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับ เรากะทาง YouTube นี่นะครับซื้อขายรถบรรทุก by ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ หรือว่ารถบรรทุกอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ by ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับก็ฝากทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับ สุดท้ายนะครับผมสร้างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ